สวัสดีกันด้วย วันนี้เราอยู่ในเกม Backpacking Gaming ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะมาลองรีวิว map นี้ดูนะ มันเป็น map มันชื่อว่าอะไร กระเป๋ากิ้งไงกระเป๋ากิ้งไงนะเป็น มันเป็นแนวเหมือนกับว่าผจญภัยประมาณนี้เหรอ วันนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะ ตอนนี้ก็เขาบอกว่าให้เราวะ select your starter color ก็คือน่าจะให้แบบเลือกสีมานะ ผมชอบสีฟ้าแล้วเลือกไปดีวะ จริงๆผมน่าจะเล่นเซิร์ฟกับคนเยอะๆไหมไม่รู้อะ แล้วก็มาเล่นเซิร์ฟคนเดียวก่อนแล้วกันเนาะเผื่อลองเล่นเซิร์ฟคนเดียวก่อนนะ เคสตาร์ทโอ้ ล็อบบี้โหลดเฮ้ย งา โอ้ปีนบันไดด้วยโอ้โอ้แล้วมีตัวเหี้ย แล้วมันมีตัวเหี้ยเนี่ยปลามาจากไหนเนี่ยไปแล้วโอ้ยวิ่งได้ด้วยโอ้กด shift เป็นการวิ่งนะโอ้ไฟร้อนแรงไหมโอ้ยไม่โดน
Okay.
damage ด้วยว่ะ <laughs> มีที่พายเรือด้วยโอเคนะฮะเดี๋ยวโอ้ข้างนอกโอ้สวยงามอาราม8พระราม8เลยโอ้มีคนยืนอยู่3คนนะฮะอันนี้อาจจะเป็นนักผจญภัยอะนะผมยังลองเล่นน้ำว่ะเอาน้ำมันตื้นด้วยสร้างมาทำไมวะน้ำตื้น <laughs> สร้างมาทำไมวะอันนี้อะไรวะเนี่ยไงเขาบอกว่า ไอเหี้ยมึงไอสัตว์ ให้ spawn นี้เป็นที่ spawn นะโอ้ เล่นกับเพื่อนได้ด้วยเงี้ยว โอ้รถเร็วด้วยนะรถท่าทาง โอ้ออกมาแล้วนะจังหวะนี้ ไหนโอ้มีเป็นถนนนะโอ้ยแต่แมวค่อนข้าง เฮ้ยอ่ะเฮ้ยเหี้ยน่ะ เดี๋ยวพายุมาโผล่อะไรนี่เนี่ยก็กำลังอ่านคลิปอยู่เดี๋ยวอะไรเนี่ย inventory โอ้มีการตั้งแคมป์ gaming กันด้วยนะ โอ้ผมว่าตั้งชื่อคลิปนี้ว่าตั้งแคมป์ gaming นะมันต้องตั้งชื่อแล้วแต่ผมยังไม่รู้ว่าไอ้นั่นคืออะไร ไอ้นั่นคืออะไรวะเดี๋ยวนั่นคืออะไรวะโอ้เกือบชนต้นไม้เลยโอ้ทำไมมีพายุอย่างนี้ล่ะฮะอาจารย์นายจ๋าอาจารย์นายจ๋า ไอ้โอ้เจออะไรด้วยเนี่ยโอ้เป็นน้ำตกนะจังหวะนี้แล้วกูจะขึ้นไงเนี่ยแล้วกูมาทางอะไรทางนี้มันขึ้นไม่ได้ เฮ้ยแล้วถ้าผมไปชนแบบไปชนสักต้นไม้สักตัวสักต้นหนึ่งอ่ะมันจะพังไหมวะ มันจะพังไหมวะ เดี๋ยวอะไรเนี่ย เดี๋ยวอะไรเนี่ยไอ้มันมีหินย้อยอะไรขึ้นมาวะเนี่ยโอ้ มันเคลื่อนที่ได้ด้วยเหรอพายุนี่เหรอหรือว่ากูคิดไปเองวะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูนะฮะ ไอ้วันนี้เจ้าพายุไอ้เฮ้ยกูเล่นพายุเป็นเครื่องเล่นเลยโอ้พายุจ๋าหวัดดีจ๋าเดี๋ยวพายุไปแล้วไอ้เหี้ยแล้วกูขับมาขึ้นมาทำอะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยรถกูหายไปไหนอ๋ออยู่นี่เหี้ยแม่งรถกูเหงาเลยสัส แล้วกูติดอะไรเนี่ยตอนนี้นะเราก็ได้ทำการขึ้นเขานะ ตอนนี้ผมบิดไป100เลยนะ100เลยนะบิด100เลยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวมีอะไรติดตาผมสักนิดนึงนะเล็ก ไม่หิวเราเข้ามาเร็วinvade easy อีตู้กูอ่านไม่ออกครับน้อง What อ๋อต้องรอ player กูไม่ได้แต่ตั้งแค่ตรงนี้เฮ้ยแล้วกูติดอะไรเนี่ย อ่ะ3 2 1 3 2 1อ๋อนี่อ๋อเหมือนกับให้แข่งกับเพื่อนนะ เล่นไงเนี่ย โอ๊ยเฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกูติดเหี้ยเนี่ยเดี๋ยวกูติดอะไรเดี๋ยวมาเล่นเกมเนี่ยเกมเนี่ยมีอันดับหนึ่งอะจังหวะนี้ผมมาอยู่อันดับหนึ่งอะมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วมาโอ้โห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 สปินไล่ลาโอ้โหโอ้สปินเบเบดเบเบดเวลเวลเวลอู้อู้อ๋อเฮียเฮียเฮียอะไรเนี่ยโอ้เฮีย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  อ๋อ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 มึนอ๋อมึนทีนี้เฮียมันขับในนี้ได้ไงคือประเด็นมันขับในนี้ได้ไงอ๋อ ขึ้นน้ำโอ้น้ำทีนี้แม่งขับง่ายขึ้นเลยนะทุกคนนะโอ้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 ซ้ายขวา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 โอ้ นี่คือ ต้องไปเข้าวงนั้นใช่ไหมกูต้องไปเข้าวงนั้นใช่ไหมเนี่ยโอเคโอเคได้ได้ได้ ซ้ายขวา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 หน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลังไอ้ อะ กูทำเพื่ออะไรเนี่ยเจ้ารถน้อย แล้วมึงติด ไอ้เนี่ย ไอ้รถตูด หมา reset แม่งเหี้ยโอ้ตอนนี้ตอนคืนแล้วนะ อายการออกเดินทางครั้งที่สองไอสัตว์แล้วมันไม่ออกวะเฮ้ยเอ้ยอะไรมึงเนี่ยเฮ้ยกูกด W โอเคไปได้เหี้ยมัน เกมนี้รู้สึกว่ามันบัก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 อยู่นะเอาแล้วกูออกไม่ได้เนี่ยเกม กูออกมานอกเมืองไม่กูเล่นแล้วเนี่ยเกมอ่ะสัตว์แม่ง งอนแล้วออกแม่ง งอนแม่ง งอนแม่งเกิดมาที่เดิมแล้วเฮียแม่งเกิดไอ้ตรงนี้แม่งสองรอบดิเฮียโอเคตาม step เดิมนะขี่รถไป อย่า step เดิมขี่รถไปอย่า โอเคเอ้ยแต่หวังว่ามันจะไม่มีผีใช่ไหมเนี่ยมันไม่มีผีใช่ไหมเนี่ยตั้งแคมป์ gaming ธรรมดาใช่ไหม กูติดอะไรอีกเนี่ย เกมนี่แม่งเป็นอะไรกับกูเรื่องหนาวะ อ่ะกูไม่ต้องเดินละไปตอนนี้ผมต้องมารีวิวกระเป๋าตัวเองก่อนเนี่ยไม่งั้นคลิปมันจะยาวไม่ใช่เหี้ยอะไรหรอกอ๋อมีการถือด้วยเว้ย งั้นผมขอตั้งตรงนี้อันนี้มันเหมือนกับเป็นค่ายลูกเสือที่กูเคยเล่นตอนป.6 เลยนี่หว่า yeah โอ้มีการวางด้วยนะ
Okay.
มีการปิดประตู yes โอ้โหมีแล้วก็นี่แหละ yes จะนอนครับ จะนอน yeah โอ้โอ้มีการเป็นแบบเบคอนเหมือนในไม้คราบนะไม้คราบแล้วโอ้สูงไปมากเลยนะเนี่ยโอ้ก่อนอื่นก็เราต้องมาดูของนะคือไอของ3อย่างนี้มันคืออะไรวะเนี่ยคืออะไรนี่มันคือจานหลังบ้านกูปะเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย อ้าวเหี้ยอะไรอ๋อหายอ๋อหายอ๋อหายอ๋อช่างแม่งละไม่ต้องการแล้วไม่สนละ อ๋อหรือว่าต้องขึ้นไปอย่างงี้อ่ะ โอ้ไอ้ใช่โอ้มันนั่งได้แล้วโอ้นั่งดูเต็นท์ตัวเองนะน้องๆเฮ้ยอันนี้ก็เป็นกองไฟนะแต่ว่าเรามีกองไฟเราก็ค่อยใช้แล้วกันเนาะ แล้วอันนี้คืออะไรอันนี้ของเพื่อนประเด็นคือมันของเพื่อนใช่ไหมแต่กูไม่มีเพื่อนไงเข้าใจปะ วันนี้กูไม่ได้เชิญเพื่อนมาอัดด้วยไง โอ้เป็นป้าย Newbie Campus Campus นั่นผมตั้งไปเลยนะผมก็ไม่ได้รีวิวอะไรมากมีแคมปิ้งด้วยนะแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าไม้ปิ้งย่างปิ้งย่างกันเล่นกันนะแล้วเฮียนี่อะไรเนี่ยแล้วอะไรเนี่ยไม่รู้ ไม่รู้อะไรวะมันคือซักรีดเดี๋ยวซักรีดเสื้อผ้ากู โอ้โอ้อะไรอะคืออะไรอะไอ้โอ้มันระเบิดมันระเบิดอะอะไรอะเครื่องซักผ้าคืออะไรวะเอาอะไรอีกเนี่ยเอากูไม่ได้จะมาเล่นแล้ววะโหล กูไม่ได้จะมาเล่นกูเข็ดกับไอ้เหี้ยนี้แล้ว อ๋อเล่นต่ออ่ะเล่นต่อพายอากาศสัตว์ พายอากาศ เอาเข้าไปอ๋อมันเป็นโล่ มันเป็นโหลด มันเป็นโหลดนะคือผมไม่แน่ใจว่าผมจะมาทำอะไรก็ไม่รู้นะโอ้มีกะโอ้ไอ้เหี้ยจมจมจม จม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 ไปต่อเลยไปต่อซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลังอ่ะฮะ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 แล้วกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โอ้โอ้บินไอ้เหี้ยบินลงอวกาศเลยทีนี้มึง หลุดหลุดเรือ <laughs> ก็เป็นว่านะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะวันนี้ก็มาแบบเงาๆนะฮะก็คือมาคนเดียวนะก็ ฝากกด Like ด้วยนะฮะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะ บายจ้า
When you feel it, now you know. If you breathe it, now you know.